Keytrue
โอ้โห เยี่ย เดี๋ยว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 โอเคสวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม IceSeed Gamer วันนี้เรามาอยู่ในเกมนะฮะ The Crew นะครับโอ้โหใช่ป่าวะ The Crew ป่าวะ ไม่รู้มันอ่าน The The Crew นั่นแหละครับนะเราเปลี่ยนมุมกล้องก่อนแม่งไม่ถนัดเลย นะตอนนี้เราจะมาแข่ง รถกันนะครับอ่าก็ก็แข่งรถเลยนะ เออ ฉลองหนึ่งหมื่นซับนะฮะก็ซื้อเกมใหม่มาแม่งเลยนะไม่ใช่หรอกมันบังเอิญเว้ย คือไปเจอมาพอดี นะฮะ วันนี้เราจะมา นี่ชนหนึ่งดอกโอ้โหสุดยอดจริง โอ้โหโอ้โอ้โอ้ รถนี้นี่ไปไหนไกลไม่ได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันต้องระเนระนาดสักหน่อย โอ้เละเว้ยเละเว้ย มันเป็นรถแข่งนะครับอ่าก็รถแข่งแหละไม่รู้มาแข่งทำไมถนนนี้นะโอ้โหเละครับ คือด่านนี้ต้องห้ามแพ้นะฮะถ้าแพ้ปุ๊บก็จะเสียศูนย์ทันทีนะฮะ คือแพ้ถ้าเขาได้ที่หนึ่งไปแล้วมันก็ได้ไปเลยนะฮะคือเรา คือต้องเล่นใหม่เลยอ่ะเออ ซึ่งแม่งทรมานมาก นะครับ เย้ วู้ฮู้ เกมนี้สำหรับคนที่ชอบความเร็วเท่านั้นนะครับ ใครที่หัวใจโรคหัวใจก็อย่าเล่นเลยฮะ เกี่ยวอะไรด้วยวะ <laughs> คือเร็วไปอย่างเงี้ยหัวใจอาจจะวายได้นะฮะ ว่าอยู่ที่หนึ่งแม่งอยู่โคตรไกลเลยนะ มา เย้ ต้องใช้ อะไรเงียบๆต้องเงียบสักหน่อยนะผม พูดมากไม่ได้เดี๋ยวเสียสมาธินะฮะ เดี๋ยวตามที่หนึ่งไป มันจะไปตายตอนท้ายๆตอนท้ายๆรถแม่งเยอะมากครับแบบ มากันเป็นฝูงเลยรถอะ ไม่รู้ไปเกณฑ์จากที่ไหนกันมา มา บ๊ายบาย โอ้ shit โอ้ เลนขวาครับ โอ้นี่ไงเลนขวามึง <laughs> แม่งมาจากไหนก็ไม่รู้ โอ้ยเมื่อกี้แม่งกำลังลุ่งเลยลุงลิงซะแล้ว โดนแซงมาเรียบร้อยแล้วฮะ ใจเย็นๆวัยรุ่นนะครับ ยังมีโอกาสแซงได้อีก เอ่อหนึ่งครั้งถ้าเราไม่ชนนะ ว้าว shit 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 ต้องได้ที่หนึ่งต้องได้ที่หนึ่งต้องได้ที่หนึ่ง ว้าว shit วู้ฮู้ อ้าวเฮ้ยแม่งแซงกูไปเฉยเลยเฮ้ยตลกเหรอใจเย็นดิ โอ้ยเละฮะเมื่อกี้ ใครไม่รู้แม่งขับชนจะเละเลย เราเจอตำรวจเป็นพอแล้ว Yeah bitch เฮ้ยอย่าชนดิเฮ้ย ตลกเหรอเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ตรงนี้ครับจอดนะฮะจอดนะฮะ ไม่จอดจะเป็นอย่างนี้ รีบไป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  ผมเล่นมาเมื่อคืนนะแบบ คนละเนระนาดมาก อู้นี่ไงหนึ่งจอก เออยังยังได้อยู่ได้อยู่ yes แหมเป็นการใช้ที่เปลืองมากเลยทรัพยากรเนี่ย นะ ตรงนี้ครับต้องขับเลนกลางฮะกลางเส้นเลยอ่ะ อันนั้นคุณชนแน่ๆครับ หรือเปล่าวะ อู้อู้อู้ ตรงนี้ตรงนี้แหละ อุ้ยอุ้ยโอ้โห แพ้แล้วครับ บอกเลยณจุดนี้แพ้แน่นอนฮะ โอ้ไม่น่าเลยว่ะ ตรงนี้ถ้าใครพลาดนี่คือจุดจบครับผม นะ มันไปนู่นหมดแล้ว เฮ้ยยังยังได้อยู่เปล่า น่าจะได้อยู่นะ ไม่ได้แล้วรีบไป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 อุ้ยเย็นไอ้เชี่ยโอ้ my god เฮ้ยได้ที่หนึ่งป่ะที่หนึ่งป่ะวะ เดี๋ยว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  ที่หนึ่งป่ะที่หนึ่งป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมอยากลุ้นมาก เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ได้ที่หนึ่งเชดโด ไม่จอด นะครับ ไอ้ที่หนึ่งป่ะวะมันดูยังไงว่าที่หนึ่งที่สอง ไม่รู้อะได้ที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ต้องห่วงเลย <laughs>